สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ดอกโบตันสีขาวอีกชนิดหนึ่ง เพิ่งจะออกปีแรกพี่น้อง ที่มาดามเอาอัน ยายว่ายายมักดอกโบตัน มาดามอยู่ฝั่งพู้นเพิ่นเอามาให้ยายปลูก ครั้งแรกเพิ่นออกดอก หอมหอมพี่น้อง อันนี้ขาว ขาวแท้ ขาวบริสุทธิ์ ขาวแท้ หอมขนาดพี่น้อง ขาว ยายสิพาไปเบิ่งกอนั่น อันนี้ขาวแท้เด้ ขาว อันนั้น อันอยู่เทิงๆ สิเป็นขาว ขาวสีชมพูนั่น นั่นๆ กออยู่ทางกอกล้วย เดี๋ยวยายสิพาไปเบิ่ง เบิ่งดอกเดซี่พี่น้องเอ้ย ดอกเดซี่ พู้นฝั่งพู้นก็มีดอกเดซี่ เห็นบ่ อันนี้บานเต็มที่แล้วพี่น้องเบิ่ง ดอกโบตันบานเต็มที่แล้ว ตัดไปหกดอกแล้วพี่น้อง ตัดให้มาดามสามดอก มาดามนั่น เอาไปเพิ่นใส่แจกัน พ่อใหญ่เอาไปใส่แจกันไว้ในห้องสี่ดอก สี่กับสามมันก็เป็นเจ็ดตั๊วเนาะ <laughs> โอ้ย ยายเอ้ย ยาย <laughs> เบิ่ง เบิ่งอันบักยมฝรั่งเขียวๆ แหม ยายอันมากิน เอามานั่งกินสองเทื่อแล้วเด้ บ่ได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะ บักยมฝรั่ง เห็นบ่พี่น้อง อันนี้บานสุดๆ บานเบิดซุอันแล้วนี่ หอม พ่อใหญ่ตัดไปไว้ในห้อง เฮ็ดแจกันไว้ในห้อง หอมหอมพี่น้อง โอ้ย ลม ลมโชยมา งามหลาย เอาตอนนี้ล่ะมาให้พี่น้องเบิ่ง เห็นบ่ เพิ่นงามแหม ยายสะออนดอกโบตัน หอมหอม อันสีบ่หั้นเพิ่นสิเป็นอันสีขาว อันนี้เพิ่นสิออกขาวชมพู เห็นบ่พี่น้องนี่ ออกชมพูนะ เพิ่นสิออกชมพู หอมหอม อันที่ยายให้เบิ่งนั่นขาวแท้ ขาว ขาวบริสุทธิ์ อันนี้ขาวชมพู เห็นบ่ สีแดงเพิ่นโรยไปแล้วร่วงโรยไปแล้ว มีพี่น้องถามว่าสีแดงบ่มีหรือมีอยู่จ้ะ อยู่หน้าบ้านก็มี กำลังบาน ต้นกล้วย ต้นกล้วย เอาแต่ดอกไม้มาให้พี่น้องชมนี่ล่ะพี่น้องเอาดมหอมนำกัน หอมหลาย หอมอีหลี อันนี้ขาวบริสุทธิ์ขาวแท้ ไปเบิ่งหน้าบ้านพี่น้อง นี่ล่ะสองกอ สองกอเนี่ย ยายแยกออกมาจากอันหลังบ้านน่ะยาย แยกออกมาจาก หลังบ้าน2 ปีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ แยกออกมาจากกออยู่เคียมกอกล้วย สองกอนี่เห็นบ่2 ปีกอใหญ่แล้ว อันนั้น นี่ กอหนึ่ง ต้นไม้อันนี้ก็บ่ตายเด้พี่น้องเพิ่นแตกขึ้นมาเรื่อยๆเห็นบ่ แต่ว่าต้นถาดเพิ่นคือมักแท้ซั่นเด้เห็นบ่เพิ่นแตกขึ้นมาอีกแล้ว แตกหน่อขึ้นมาเรื่อยๆเป็นดอกเรื่อยๆพี่น้อง เอาขยายได้สองกอ ไปเบิ่งอยู่หน้าบ้านพี่น้อง นี่เด้อันสีแดงนี่แหมโบตันสีแดงเนี่ย เพิ่นโรยเพิ่นสิออกก่อนหมู่ นั่น เพิ่นโลนแล้วเห็นบ่นี่ล่ะโบตันสีแดงเพิ่นบ่หอม เพิ่นบ่หอมสีนี้เพิ่นบ่หอมพี่น้อง สีแดงเพิ่นบ่หอม บ่หอมจืดอืดชืดอยู่งามแต่สีหยังบ่หอม อันนี้หน้าบ้านพี่น้อง ปีนี้เพิ่นบ่เป็น นี่ปีนี้เพิ่นบ่เป็นเป็นหยังบุ เพิ่นบ่เป็นดอก อันนี้หอมหอมเด้ ปีนี้บ่เป็นก้าวเด้หน้าบ้านเห็นนะอันนี้ก็หอมพี่น้อง นี่หอม เนี่ยสีนี้ สีนี้ก็หอม เพิ่นเฮาก็เป็นจูม ตอนช่วงขึ้นใหม่ๆยายบ่ได้เอาปุ๋ยใส่แหมพี่น้อง ทุกปียายสิเอาปุ๋ยใส่ตอนเพิ่นขึ้นใหม่ๆน่ะ เห็นบ่ ปีนี้ อู้ดอกอันนี้เป็นแล้วพ่อใหญ่เอามาปลูกเห็นบ่ เป็นดอกแล้วอันนี้หน้าบ้าน หน้าบ้านหน้าบ้าน อันนี้ก็สิเป็น ปีแรกเนี่ยเพิ่นสิบานปีแรกปีที่แล้วบ่บาน เห็นบ่ ก็รถแล่นผ่าน <laughs> เพิ่นเพิ่งกำลังสิบานพี่น้องเห็นบ่ กำลังจะบาน หนึ่ง สอง สาม โอ้ นี่เด้ยายเอามาขยาย ยายลืมเบิ่ง <laughs> นี่ หอมหอม เพิ่งจะเป็นนี่ กอนี่เพิ่งจะเริ่ม อันนี้ก็เพิ่งเริ่มเป็น เริ่มเป็นดอก กำลังบาน ป๊าด อันนี้ก็เพิ่ง ปื๊ด ดอกใหญ่พี่น้อง เม็ดใหญ่เลยเนี่ย ดอกใหญ่เม็ดใหญ่ ยายเอามาขยายมาหน้าบ้าน ดอกเดซี่ ปื๊ด ดอกใหญ่กว่าอยู่อันหลังบ้านอีก เบิ่ง ดอกใหญ่พี่น้อง พู้นน่ะ ยายเอามาขยายหน้าบ้าน ปีหน้าหั้งสิคัก ปีนี้ปีแรกเนี่ย เพิ่นเป็นดอกปีแรกอยู่หน้าบ้าน อันนี้ก็ดอกสีม่วงในเดือนตุลา ถ้าอันนี้ออกดอกเห็ดเผิ้งออกนี่ เดือนตุลา แม่นบ่ นี่ สีม่วงแหม ยามเพิ่นออก พ่อใหญ่ตัดของยายไปสองสามกอ นี่ ลาวเว้นไว้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก กอ พ่อใหญ่ลาวตัดของยาย ตัดหญ้าพะนะบ่เบิ่งเนาะ บัดยามเป็นดอกเพิ่นโพดตั้งแต่อันดอกเด้สีม่วง บ่มีใบ นี่ก็แม่น นี่ อันนี้ปีแรก สีนี่ โอ้ย ก่อนสิดมเบิ่ง โอ้ย เพิ่นมีอันอิหยังเกาะ เผิ้งอยู่ในหั้น อย่าแม่นยายดมเนาะนี่ ฮะ <laughs> พ่อใหญ่อ้วน มีกลิ่นน้อยๆ กลิ่นบ่แฮง อย่าแม่นยายดมเนาะ พู้น เห็นบ่ ป๊าด เผิ้งอยู่ในนี่ อย่าแม่นยายดมเนาะนี่ <laughs> โกฐจุฬาลัมพานี่ ติดอยู่ พี่น้อง ดอกใหญ่อยู่หน้าบ้านยาย ดอกใหญ่ เป็นจุ่มๆ อยู่ อยู่หลังบ้านบานแล้ว นี่ อันนี้กำลังบาน มอไซค์พ่อใหญ่ หน้าร้อนเพิ่นบ่ขี่รถอันนี้เด้ เพิ่นสิไปรถมอไซค์เพิ่น เห็นกวดเบียร์อยู่ห้องเก็บ แสดงว่าลาวไปห้างเยอรมันทางพวกของถูกลาวว่า แสดงว่าไปซื้อมาแล้ว ยายก็สิขอจบคลิปส่ำนี้นะจ้าพี่น้องเบิ่ง สีม่วงกับขาวอยู่นำกัน ดอกเดซี่อันนี้แก่แล้ว เม็ดพันธุ์เพิ่น บักองุ่น องุ่น บ๊ายบาย